สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปอยู่ในรถเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านคนหลายพี่น้อง <laughs> คืออ่าเด็กๆเอาหมู่มาเล่นอยู่ในเฮือนเนาะ กะอืมอยู่ข้างบ้านมื้อนี้กะมันร้อนนะพี่น้องอยู่ออสเตรเลียมื้อนี้ร้อนหลายเด้อ กะช่วงสิตกอยู่ประมาณเกือบสามสิบองศาพู้นแหละเนาะ อยู่เมลเบิร์นเด้อ อยู่เมลเบิร์นออสเตรเลียมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็ร้อนอีกเนาะ วันพฤหัสก็ร้อนอีก วันศุกร์ก็ทรงสิร้อนอีกเนาะ <laughs> แต่วันพฤหัสนี่ร้อนคักไหมพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มเนาะ ตอนนี้หนึ่งทุ่ม อ่า วึงก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเนาะ เฮ็ดคลิป อ่า หมู่ว่าอยากให้หา หาผัวให้นะพี่น้อง อยากให้หาผัวต่างประเทศให้เนาะ <laughs> จักสิหาอยู่ไสเด้อพี่น้องเด้อ ผัวต่างประเทศเนาะ คะแนนว่า เออ หาผัวต่างประเทศให้แน่ เอาผู้ อ่า ดีๆเด้อ รวยๆเด้อ ก็บ่รู้จักแนวสิหาให้เดะ เพราะว่าคนต่างประเทศนี่ก็สิบ่แตกต่างกับคนบ้านเราดอกพี่น้อง ซ้ำบ่หนำนี่คนต่างประเทศนี่บาง บางคนนี่บ่มีเวลาฮอดสิอยู่กับ อ่า ลูกกับเมียพู้นน่ะ เอาอีหลีเดะ ถ้าเว้าอีหลีเนาะ อันนี้คือ คือประสบการณ์ หนึ่งมาประสบการณ์ของตัวเอง สองมาก็ประสบการณ์ของหมู่คู่เนาะ คะแนนหน้าที่ของผัวคนต่างประเทศเนาะ ถ้าว่าหน้าที่นะ หน้าที่ของเขาแบบว่า ดีในระดับหนึ่งเนาะ เขาก็สิเดินทางหลาย เขาก็สิเดินทางหลาย เงินเดือนสูงส่ำใด การเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ แฮ่งห่างเหินกับครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เขาก็สิบ่มีฮอดสิเวลาแบบ อ่า ให้ ให้ลูกให้เมียเนาะ ก็นั่นแหละ หาก อ่า อยากแนะนำว่าถ้าอยาก อืม ถ้าอยากได้ผัวฝรั่งเนาะ วึงว่าต้อง ต้องเข้าไป เข้าไปเล่น TikTok เนาะ เข้าไปเล่น TikTok และต้องใส่เด้อ และต้องใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเราอยากได้ผัวฝรั่ง ชื่อเราก็ต้องบ่เอา บ่เอาภาษาลาว บ่ต้องเอาภาษาไทย <laughs> บ่ต้องเอาภาษาที่เราใช้ดอก เอาเป็นภาษาต่างประเทศเนาะ หากอยากแนะนำว่าแบบ อืม ถ้าบ้านเรานะแบบคนเอเชียเรามันเกี่ยวกับแบบว่า อ่า เบิ่งแยงครอบครัว ดูแลครอบครัวอิหยังเนาะ ถ้าว่าอยากได้กับคนต่างประเทศนะพี่น้อง อันนี้เว้าเฉพาะคนต่างประเทศที่แบบอยู่ออสเตรเลียเด้อ อืม เบิ่งว่าแนะนำให้แบบมักฮักกับคนที่แบบว่า คนโสดก็ดีนะพี่น้อง คนโสดก็ดี ฮักต่างแต่ว่าคนโสดเขาสิบ่มีประสบการณ์ทางด้านครอบครัวเนาะ แล้วก็บ่ บ่มีประสบการณ์ทางด้านแบบว่าคำว่าครอบครัวน่ะมันบ่มีนะพี่น้อง อืม ถ้าอยากได้คนที่แบบว่ามาซัปพอร์ตครอบครัวอิหยังเรานะ วึงขอแนะนำว่าเอาพ่อฮ้างพ่อหม้ายก็ได้เด้อ พ่อฮ้างพ่อหม้าย เพราะว่าคนที่เขามีประสบการณ์แล้วในแบบ อืม ในจุดจุดนี้เนาะ เรื่องครอบครัว เรื่องลูก เรื่องหยังหั้นนะ มันก็เลยแบบว่าเป็น เป็นการที่ความเข้าใจของเขาเนาะ ถ้าว่าเอาคนโสดเนาะ เอาคนโสดนี่ เฮาสิเป็นผู้ <laughs> เฮาสิเป็นผู้บอกผู้สอนเขาเด้พี่น้องเอ้ย อ่า คนต่างประเทศนี่เนาะ สำหรับคนต่างประเทศเนาะ ส่วนหลายคนต่างประเทศผู้ชายจะได้เมียอายุหลายกว่าเด้อ เพราะว่า เพราะว่าผู้ชายต่างประเทศ ถึงเขาจะอายุหลายนิสัยเขาก็ยังอยากคือเด็กน้อยอยู่เด้อพี่น้อง บางคนเด้อ บางคน <laughs> บางคนเนาะคือแบบบ่ซอยบ่หยังประมาณนี้ แต่สำหรับคนต่างประเทศเนาะ คนต่างประเทศ คนที่แบบว่า อ่า ดึกดำบรรพ์นะ แบบ อ่า ต่างประเทศสมัยเก่าแบบซั่นซะ เขาสิช่วยเหลือ ช่วยเหลือเมียเด้อ ช่วย ช่วยเหลือเมียแบบเรื่อง เรื่องแต่งอยู่ครัวกินบ่ หรือว่าเรื่องเรือนเรื่องซานเนาะ หรือว่าเรื่องแบบอ้อมแอ้มในเรือนในซานอิหยังแบบนี้ แต่ว่าทุกมื้อนี้ อ่า ฝรั่งสมัยใหม่ก็คือ เขาอยากให้แบบว่าหน้าที่เท่าเทียมกับแม่หญิงนะพี่น้อง คือเขาก็บ่อยากเฮ็ดเวียกหลาย เขาก็บ่อยากเฮ็ดแบบ อ่า คือฝรั่งในสมัยเก่าเนาะ คือฝรั่งในสมัยเก่าก็สิคล้ายๆกับคือคนบ้านเรานี่แหละ แบบว่าเฮ็ดหยังก็แบบว่าเป็น เป็นของ เป็นหน้าที่ของผู้ชาย ถ้าเวียกหนักเวียกหยังแบบนี้เนาะ <laughs> บ่รู้จักแนวสิหาให้นะ เพราะว่า เอ่อ มีหมู่อยู่ที่บ่อนเฮ็ดเวียกก็ลูกเต้าเขาก็โสดอยู่เนาะ ลูกเต้าเขาก็โสด หากเขาก็ยังบ่ได้หาแบบบ่ได้สิหาผู้สาวให้ลูกชายเขา หรือว่าสิบ่ได้หาผู้บ่าวให้ลูกชายเขาเนาะ เขาก็มีแต่แนะนำว่าให้ลูกเต้าเข้า dating ออนไลน์ไปหาเองแบบซี้นะ ทั้งๆที่ว่า เออ เขาก็มีอยู่แบบครอบครัวที่แบบว่าเขาก็มีลูก มีลูกสาวลูกชายอิหยังแบบซี้นะ แบบ อ่า ในอิหยัง ใน ในชุมชน ใน ในสมาคมของเขาเนาะ คือเบิ่งแบบ อ่า ตามที่สังเกตมาเนาะ อยู่ต่างประเทศมาโดนกะ ครอบครัวใหญ่ก็สิมีครอบครัวอิตาลี กรีก เลบานอนเนาะ หรือว่า อ่า ครอบครัวแบบพวก อ่า เกี่ยวกับพวกแบบ อ่า อ่า ที่แบบเขามีครอบครัวหลายๆ เขาจะแบบอยู่แบบ อยู่แบบครอบครัวนะ วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าก็สิแบบครอบครัวหลายๆครอบครัวมาอยู่ในบ้านเดียว แล้วก็สิซุมนุมซุมแซวอิหยังกันแบบซี้เนาะ ถ้าว่าเอา เอา เอาทางนั้นเนาะ ต่างประเทศนะ เอา เอาต่างประเทศที่แบบอิตาลี กรีกบ่อิหยังแบบนี้ เลบานอนอิหยังแบบนี้นะ มันก็สิดีสำหรับเราเนาะ เพราะว่าเขาก็ คำว่าแบบครอบครัวเนาะ เขาฮักครอบครัว ครอบครัวทั้งเขา ครอบครัวทั้งเราแบบซี้นะ มันบ่แม่นแบบว่า คือต่างประเทศ ต่างประเทศแบบต่างประเทศโดยตรง ต่างประเทศออสเตรเลีย อังกฤษ อ่า แบบพวกยุโรป อ่า มันก็สิแตกต่างเนาะ นั่นคือความแตกต่างนะ แต่สิให้วึ่งมาหาหาผัวหาหยังให้นี่อุ้ยหาบ่ได้ดอก เพราะว่าชีวิตกะตอนเช้ากะไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าเนาะค่ำมากะหกโมงก็เข้าเรือนเลยเดะก็บ่ได้ชีวิตวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ได้สังสรรค์กับไผเนาะวันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีแต่แบบไปพวกสปอร์ตแบบอ่าพาเด็กๆไปเล่นอ่าอ่ากีฬาอิหยังแบบนี้วันเสาร์วันอาทิตย์คือก็จบเนาะ <laughs> คือนี่แหละการแนะนำก็คือเนาะการแนะนำถ้าอยากถ้าอยากเล่นสายฝอนะถ้าอยากเล่นสายฝอก็ต้องเอาแบบพวกอ่าที่มีประสบการณ์เนาะผ่านผ่านการแบบมีมีผัวมีเมีย มีเมียมาแล้วเนาะมีเมียมีลูกมาแล้ว ก็ถามเขาเนาะก็หลักๆก็อย่าส่งรูปอะไรโป๊ๆไปให้เขาเนาะ <laughs> หรือว่าอย่าส่งเงินไปให้เขาเนาะถึงว่าเขาสิว่ามีหรือบ่มีก็สุดแล้วแต่เขาเนาะต้องให้เขามาหาเราก่อน เขาต้องเป็นฝ่ายมาหาเรานะคะสำหรับคนต่างประเทศเนาะเออกะสุดแล้วเด้อคะแนนเฮามักเขาแฮงก็ไปหาเขา <laughs> โอเคนะคะทุกคน โอ้ยวันนี้ก็บ่รู้จักมาเว้าหยังเนาะมันอยากมาบอกว่า ถ้าอยากหาสายฝอดีๆนี่ก็ต้องหาเองนะคะ เรื่องการหาคู่อย่าสู่ให้ผู้อื่นหาให้เถาะพี่น้องเฮาอยากได้เฮามักเองเฮาหาเอาเองเนาะเฮาลมเขาเอง เขาเห็นหน้าเฮาเอง เขาคุยกับเฮาเองนั่นก็คือความอ่าความจริงเนาะความจริง ความจริงในระหว่างสองคนคุยกันนะคะ และก็ความจริงใจในระหว่างสองคนมีอะไรก็คุยกันเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบขอจบนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้หาคู่ให้ใครนะ กลัวนะ กลัวแม่ซื้อแม่ซักมักจะได้เองนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบใจเด้อ บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณมากนะคะทุกคน